ลง YouTube
เปิดเปิดคลิปแบบเฮ็ดแบบให้มันลืมกล้องก่อน
อ่ะเว้ามาโลดเอาเป็นธรรมชาติเฮา
แม่น
บ่ต้องมีสคริปต์
เฮ็ดคือจับไมค์
เนาะสบายดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับซองแกมบุมสาวลาวเนาะมื้อนี้แกมบุมจะพาทุกคนมาเอ่อมาเลาะคาเฟ่แล้วก็มื้อนี้เฮาพิเศษเฮาจะมีการถ่ายทำก็คือเบื้องหลังการที่เฮาจะถ่ายทำเนาะหลายอย่างแล้วก็พิเศษมื้อนี้มีเอื้อยคนงามแล้วก็น้องคนงามเดี๋ยวเฮาจะมาแนะนำเดี๋ยวเฮาจะมาแนะนำกันเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทของอีเพอร์เนาะให้เอื้อยเพิ่นแนะนำตัวเลยสบายดี
ไม่ สบายดี อ่ะสบายดี เอื้อยชื่อมณีสาเนาะหรือว่าฮ้องเอื้อยอึ่งก็ได้ฮ้องชื่อลิ้นเอื้อยอึ่งเนาะ
งามเนาะสมเพราะเป็นเจ้าของบริษัท
มื้ออืม มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยัง
งาม
มื้อนี้เราจะมาอ่าเราสามคนจะมาถ่ายทำเนาะ อันนี้จะเป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเฮ็ดหยังก็ให้ทุกคนเบิ่งในการอัปเดตของเราต่อไปละสัมผัสต่อไปสาวซิหยัง
โดยสบายดีน้องชื่อลิลลี่เด้อ
ซิลีมื้อนี้เรามาหยัง
มาถ่ายทำเบื้องหลัง
มาถ่ายทำเบื้องหลังเนาะซึ่งว่ารับบทเป็นนางเอก
นางเอก <laughs> อันนี้แม่นางเอก
อันนี้ตัวโกงเด้อ
อันนี้ตัวโก่งกำลังสิเอานางอ่านางเอกฉันกำลังสิกระทืบนางเอก
แมน
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งเบื้องหลังไอ้บรรยากาศโอ้อันนี้
อ่าอันนี้ก็มีตู่ซอยของเขาคือกันเนาะอันนี้คือตู่รักพระเอกพระเอกเนาะ
อันนี้คือพระเอกตัวโกงตี
บัตรสุดท้ายตัวโก่งเอาไป
Too soon.
ตัวโก่งเอาไป
Hi, can you introduce yourself?
Yeah. Mm, my name is Hiro and I live in Korea.
โอเคอ๋อที่กูโต
โอเค
โอเค thank you ไปมื้อนี้ให้ให้ให้เอ้ยพาทัวร์บอก
อ่ะเขา ไปทัวร์ทัวร์เข้าไป
โอเคอ่ะเอเพิ่นถ่ายตัว
เข้าไปใน
ทานกาแฟกันเลย
โอเคไป
เครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่องดื่มที่เขาสั่งเนาะโบแน่ใจว่าได้หรือโบได้แล้ว
ว้าว
อ้าผู้สาว
อ่ะ ได้แล้วเนาะ
อุ้ยผู้สาวงามแฮง
อ่า
สาวคาเฟ่
อ่ะ สถานที่เนาะอ่าสถานที่นี่เนาะเป็นกับอ่าห้างกาแฟทวิตเนาะทวิตแล้วเขาได้เห็นอันการโปรโมทของห้างกาแฟหลายครั้งแล้วอยู่ TikTok แล้วเขาก็นำมา
โอ้แม่นว่ะ
อ่ะ แม่แล้วเขานำมาเขานำมาเขาเขาบ่ได้ซีมกาแฟเขาซีมโกโก้และซา
อันใด อันอันนี้ อันนี้เป็นเอฟ ซี ต้องได้จิ้มฟรีบอกเพราะว่านำมาจาก TikTok
เอฟ ซี สิบปีโบแมนเนาะเข้าใจเนาะจะมาเพิ่นให้
แม่ มาอุดหนุนแล้วก็มารอเบิ่ง
โอเค ไป เอาเครื่องดื่มเลยอ่ะเครื่องดื่มสำหรับสองคนเนาะใส่ใส่วัยรุ่นชอบ
เอาเลยของของเอื้อยเด็
โอ้เออบริษัทให้สองคนนั้นไปโอเคจับไปเลย
ไปมาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดิน
อืมอยู่ช้า
เนาะ
อันนี้เริ่ม
ไปกันเลย
เริ่มเลยได้ดิเริ่ม ได้เลยเด้อได้เลยเด้อได้เลยเด้อได้เลยได้เลยจับเครื่องดื่มพยายามออกมาเนาะเท้าหันออก
ครับ โอเค
เท้าออกจากเฟรม
โอเค
จับเครื่อง
กำลังสิให้อัน
เป็นไง
ว่าสาวสองคนนี้ถ่าย
ก็ไป
คลิปถ่ายเขาสิเริ่มถ่ายกันแล้วทุกคน
ไปเริ่ม
มื้อนี้ใจให้เป็นประจำเดือนเนี่ย <laughs> เพิ่นเป็นประจำเดือนแล้วเพิ่นใจให้ให้ให้เพิ่นนี้ให้ให้เพิ่นนั้น
เข้าไปเคาน์เตอร์แล้ว
อันเขาจะเขาจะมาอันนั่งเบิ่งเพิ่นกัน อันถ่ายซีนแรกก่อนเนาะฉากแรกเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งว่ามันจะเป็นประมาณใดเพราะว่าอัน อันนี้เขาก็ออกจากตัวเมืองประมาณจักนาทีก็บ่ฮอดชั่วโมงเนาะประมาณ
แม่น
สี่สิบปลายนาทีบ่ว่าบ่เออประมาณนี้แหละทุกคน
แม่นแม่นประมาณนั้นแหละ
มันจะอยู่แถว แถวเมืองอีหยังเกาะ
เมืองสังทอง
เมืองสังทองอืมอืมอืมเมืองสังทองเขาจะไปทางเมืองสังทองมันมันมันเกี่ยวกับทางอันไปสารคามบ่
บรรยากาศกลาง แม่นแม่นทางนั้นแหละ
ก็ฟังอันฟังคำไทยเนาะฟังฝากไทยอืม
อืม เพราะว่าทางทาง เมืองสังทองจะมีบอนสถานที่ลิ่นหลาย มันมีวัดมีบอนแหล่งท่องเที่ยวห้านคาเฟ่อย่างมันจะเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยทุกคน
อืม
อันนี้ก็คือบรรยากาศ
ต้นคริสต์มาส
อยู่ห้างนี่เลย
ต้นคริสต์มาส คริสต์มาสคริสต์มาส นี่ทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังอัน
นี่นั่งนี่นั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยอ้าว
ฝากฝากเขานั่งบนเดือ
<laughs>
ตากแดดเนาะนางฟิงแดด
แต่ว่ามันมันพอดีแล้วนะ
ปิดก่อน
ยิ้มยิ้ม
คืออยู่ได้เมฆคืออยู่
นี่ เออ
คืออยู่คืออยู่มันมีคันบันไดอยู่นี่นะ
นี่เราสร้างดีเท่
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เอาซีนนี่เอามุมนี้เลย
อ่ะอ่ะเมื่อกี้คืออะไร
เดี๋ยวเราลิ้นจบแล้วก็
เออเออ
ตบมือดีใจเนาะ
บอกเวลาผมดีดีไปสองคอร์สพอแล้วก็แนม
ทำเป็นครับ
ปีเลย ลอง เดี๋ยวเพิ่นได้บ่ได้เพิ่นบ่สนเลย
อ่าผู้มิน
เป็นจังได
อ่าผู้มิน when you play little two or three minutes you look at her eye
โอเค
you play อ่าหนึ่งสองสามตึ้ง ตึ้ง two three take time two or three minutes เอ้ย
one two three
two or three อ่า second you look at her eye แล้วก็น้องก็เหลียวเบิ่งตาเราคือกันได้ดิ
นี่
เออโอเคเอาเลย
ได้หน่อยนึง
โอ้
one two
ล่าสุดตัวหมดกัด
นิสัยบ่ดีสูง
โอ้ย เอ โอ้สีน้องมันดีแฮง
ตัวหมด
หมดกับกัดแห้ง
<laughs> มันชม
อู้เข้าไป
อย่านะ
This ant can eat. Yes. No, no. We can uh, we can eat this ant because very delicious.
She eat me.
No, we we can eat that.
โอเคยิ้มเลยให้เรายิ้มเนี่ยอันนี้ส่วนเรายิ้ม
It's okay. Don't worry. And very small. You very big. Why you?
ยิ้มเห็นแก้วบุ่ม บ่ละยิ้มเห็นบ่ละยิ้มเห็นแก้ว
ยิ้มส่วนเรายิ้มเห็นแก้ว โอเคมุม แล้วเนี่ยมาแล้ว โอเคอันนี้นานแล้ว โอเค ได้ละ
โอเคป่ะ
โอเคเดี๋ยวทุกคนเราจะเอากีตาร์ไปไว้แล้วเนาะกีตาร์กีตาร์ใส่คาดอันอันสายหนึ่งบูมีสายหนึ่ง
ได้ละ
กีตาร์สำรอง
มันต้องมีสายหาเส้น
หก
หกว่ะ
อืม
โอเค ไป
เป็นกีตาร์ต้องมีหกสาย
เบิ่ง
มาทุกคนตอนนี้เราก็เป็น location ที่สองเนาะอันนี้เป็นวัดอย่างเนาะ
ปากซองไงดีเลย ปากซองไงดีเลย
จังหน่อยก่อน วัดธรรมพระว่ะ
ให้ดำเนินไปก่อน
โอเคว่ะวัดธรรมพระเนาะอยู่แถวเมืองสังทองนี่แหละทุกคน อยู่ในวัดก็จะมีหลายเนาะอ่ามื้อนี้เขาจะมาสมแล้วเขาจะมาถ่ายทำด้วย เฮ็ดแบบตักบกตักบาตรใส่บาตรอีหยังนี่เนาะอันนี้ผู้สาวทุกคน สาวอุดมชัย
สาวอุดมไซเดอร์
เพิ่นดังแหงเด้ออันนี้นะ
ดังมัว
ฝากฝาก TikTok หน่อย
ฝาก TikTok ชื่อว่าลิลี่หกห้าซีซี
กะลีกะลีหกห้า ไปเอ้ยสิไปกินอย่างหิวข้าวอ่ะ
ซื้อกิน
สบายดี
เออ
มาเลยก็ได้มาเลยก็ได้เขาสิเป็นนักท่องเที่ยว ต้องขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
มันนมส้มเปลี่ยนเนี่ย จะว่าเป็นเมนบ่ให้กินนมส้ม
Can you speak Chinese?
กินบ่ไอ้กินบ่กินบ่ ไอ้คนหล่อกินบ่
ไอ้คนหล่อ
ที่เนี่ย
กินอะไร
ก้อนหรอเอ้า
นี่ตีระวัง กินบ่ กินบ่
อืม
กิน
ยังบ่หิว
ยัมมี่ บ่ยัมมี่จะโอเค
เอาไหมเจ้า ไปเกิดอยู่ในสวรรค์สัตว์ เจ้าเข้าไปอย่างก้อน
เขาอ่ะ
เออเลือกเลยเลือกเลยเลือกยูยู ยูยู
หมอถามผู้นี้พี่ถามผู้นี้จะเข้าไปยัง
ในได้ซีนค่อยเข้าไปอะไรได้ซีน
ถามเลย
ผู้ใดมาวัดอ่าวัดอิหยังเกาะ ผู้ใดมาวัดทำทานมาอุดหนุนทานเอ้ยเพิ่นนี่เด้อ ไปติดตามมาอยู่ในใน YouTube เนี่ยเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เขาจะเป็นนักท่องเที่ยวนะ
ดูในเวิร์ดก่อน
เอ้ยบ่เบิดเนาะ
เออมันจะมีสุกงามเลย ผู้ใดมาวัดอัน ทงทานละมาอุดหนุนน้ำเอ้ยคนนี้เด้อ
ถามเลยเวลาจับถามกันแล้วเนาะ
ได้เลยเอาเลย
กินบ่ กินบ่ อันนี้ มาตัวนี้
ถ้าเข้ามายืนเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
เจ้าเข้าไปยืน
โอเค เอาเอาไม้ค่านำเลยก็ได้ โอเค
ข้างแล้วข้างแล้วได้แล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว บอพูด มาวัดนี้แหละมันต้องไปห้างขายหมากเบ่ง
สองคนไปซื้อ
ลูกทอลูกศิษย์เอ้ยเพิ่น
มาอีกอะ ให้กระเจ้านั่งกินก่อนบอกเอาไป ไปซื้ออะไรก็ได้
ได้ได้มาวัดนี้มาอุดหนุนเลยเพิ่นเด้ออันนี้ปิ้งอย่างเกาะ ปิ้งหอย หอยนา
กินหอยเธอมากินหอยใช่ไหม
ใช่แล้วฉันมากินหอย
กินหอยหรือมากินอัว
มากิน
ฉันจะถามเธอเธอมากินอ่อยเลยเออเธอมากินหอยแล้วมากินอัวฉันกินอัวนะ
ฉันกินหอยจ้า
อัวสวรรค์ด้วย
ซื้อน้ำซื้อน้ำไปเฮ็ดบุญ
เย้ บอกกินหอย
กินมะกล้วยบ่กินหอย
มิวแบบ
มากินกล้วย
ดีมะกล้วย
ไอ้กินหอยเหรอไอ้
เรากินมะกล้วยเรากินหอย
หอยนี่บ่มักคนไหน
ไอ้มาหอยอย่างหอยหวาน
บอกได้ไหม
ก็จะเป็นขั้นตอนในการถ่ายทำเนาะทุกคน
เออลงมาเลยจนจนบังมันย่างมา
เพิ่นแบบกำลังจะใส่บาตรฟีลแบบบ่าวเกาหลอกเกาหลี
ยิงมึงหน้ากัน
โอเค นี่ค่ะ ทุกคนอันนี้จะเป็นฝั่งไทยเนาะคือวัดเนาะอันนั้นน่ะเออวัดทุกคน
สวัสดีทุกคน
เฮาฮอดไทยแล้วเนาะ
แก้มบุ๋มสาวลาวเนาะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปที่วัดอ่าอีก
วัดอ่าอิหยังพระธาตุวะ
วัดธรรมพระ
วัดธรรมพระ
เป็นวิว
โอ้วิวทุกคนใครอยากมาอันเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญก็มาได้เด้อแต่ว่ากำมุมบ่ได้เข้าศาสนาพุทธเนาะ
หนึ่งเกือบ
ตาขนาด
ตัวตัวตัวนี้เขาเหม็นเหม็นเกือบ เหม็นเกือบ
โอ้ค่ะ
เออ มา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 หมูเด้ง
มาพี่กูสิพาไป สวัสดีทุกคนวันนี้ ไปเอาน้ำใส่แล้ว
ไปเลยไปเลย ไปรถนมรถ เพจบาปยังมาหัวใจวาย
รู้สึกฮ้อน
ฮอนไหนวะ
เป็นคนไหน
ยืมมาก มา
นี่หน้าเยอะนะแบบ
บอกบ่ยี่ อ๋อฝั่งไทยทุกคน มาอันนี้เขาจะ ให้อายเพิ่นลองยกเบิ่งเนาะเพิ่นว่าถ้าเป็นคนมีบุญแล้วจะยกขึ้นว่าซั่นเด้ เอาเพิ่นสิราบรื่นบ่ล่ะ โอ้ <laughs> ทิศมามันเบิ่ง มายกอีกเทื่อหนึ่ง มายกอีกเทื่อหนึ่ง อ๋อได้ได้ได้ผ่านผ่านผ่านทิศมายกอีกเทื่อหนึ่งไว้ มาอันนี้ เหยียบเหยียบบัดนี้อันทิศสิมายกเบิ่งเนาะ
ว่ามันสิขึ้นบ่มันสิขึ้น คันเฮามีบุญนี่ขึ้นคันเฮาบาปนี่ขึ้น
เออไป
แล้วรอบเป็นรอบสองอันนี้เป็นรอบสอง
เออนี่รอบสองรอบรอบแรกบ่ขึ้นเนาะ
ขึ้น
ไอ้น้องเสียงสูงได้เจ็บกันไปสอบแล้วมันเห็น
ได้ไหม อ่าไม่ใช่คือกันนี้ก็คือ เซเว่น เซเว่น
เด้
Oh my god
โอเค หลอดหลอดหลอด หลอดเนาะทุกคน ไปทุกคนอ่าตอนโอ้ยสิขึ้นได้ปะล่ะตอนนี้เราก็ได้เด ตอนนี้เราก็ได้เอ่อเดินทางออกจากวัดแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันต่อแต่ว่าแกบุมจะขอจบคลิปตัวนี้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แกบุมเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปวิดีโอเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย